สวัสดีครับผมช่างเปิ้ลครับ แน่นอนครับว่าเจอหน้าผมเท่ากับวันนี้ผมมีสาระดีๆสำหรับคนรักรถมาฝากเหมือนอีกเช่นเคยครับ สำหรับประเด็นที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ครับผมก็คือการนำกล่อง อี ซี ยู ไปจูนหรือทำการ remap สามารถเพิ่มสมรรถนะของรถยนต์ได้จริงไหมไปดูกันครับ อันดับแรกเลยนะครับเรามาทำความรู้จักกับกล่อง อี ซี ยู กันครับผมว่าคืออะไรทำไมสายซิ่งถึงชอบเอาไปจูนกันจัง กล่อง อี ซี ยู นะครับก็มีหน้าที่เป็นเหมือนกับสมองของเครื่องยนต์ครับผมคอยสั่งงานระบบต่างๆครับก็ยกตัวอย่างเช่นการฉีดเชื้อเพลิงครับผม การควบคุมรอบเดินเบาครับผมแล้วก็ระบบไอเสียเป็นต้นครับ แล้วช่างเขาจูนยังไงบ้างล่ะ หลักการเลยครับผมช่างจะทำการเขียนโปรแกรมลงไปเพื่อให้ได้ซอฟต์แวร์ของ อี ซี ยู ที่ต่างจากค่าเดิมโรงงานครับผม หลังจากโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม รถก็จะมีความแรงขึ้น ตอบสนองไวขึ้นแล้วก็ขับสนุกยิ่งขึ้นครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมานั้นก็เหมือนกับว่าการที่เรานำรถไปจูนกล่อง อี ซี ยู นั้นก็ฟังดูแต่มีข้อดีทั้งหมดเลยไม่ใช่เหรอแต่ผมในฐานะช่างขอแนะนำเลยครับว่าไม่ควรมีอย่างยิ่งครับ ในเมื่อมีข้อดีแล้วก็จะมีข้อเสียเหมือนกันก็เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านครับผม สิ่งแรกเลยครับผมที่ท่านเจ้าของรถต้องทราบเลยก็คือ warranty ของรถท่าน จะขาดทันทีครับผม ไม่มีการรับประกันชิ้นส่วนใดที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์แล้วก็ระบบต่างๆครับผมอีกทั้งยังมีความเสี่ยงที่ว่าเครื่องยนต์อาจจะสึกหรอเร็วขึ้นเนื่องจากมีการทำงานที่เกิน limit ของเครื่องยนต์ standard ที่ตั้งไว้ทำให้เกิดความเสื่อมสภาพของเครื่องยนต์แล้วก็มีการสะสมของเขม่า ขับขับอยู่อาจจะมีการเกิดควันดำขึ้นมาก็ได้ครับผม และที่สำคัญเลยรถแรงขึ้น ความประหยัดน้ำมันก็ลดลงเช่นกันครับผม ผมในฐานะช่างอยากจะขอให้ท่านเจ้าของรถทุกท่านชั่งน้ำหนักให้ดีก่อนการตัดสินใจทุกครั้งเสมอครับรถทุกคันที่ถูกผลิตออกมานั้นน่ะผมการันตีได้เลยครับว่ามี performance ที่ดีและมีมาตรฐานอยู่แล้วครับก่อนจะผลิตรถออกมาได้แต่ละคันนั้นน่ะต้องผ่านการวิจัยจากวิศวกรและก็ผู้เชี่ยวชาญมาอย่างดีครับ ฉะนั้นนะครับ การบำรุงรักษารถยนต์ที่ท่านรักให้ดีอย่างสม่ำเสมอเข้าศูนย์บริการทุกครั้งเมื่อถึงระยะกำหนด คือหนทางที่ดีที่สุดที่จะยืดอายุการใช้งานแล้วก็คงอยู่ของสมรรถนะของรถยนต์ที่ดีได้นั่นเองครับ